สวัสดีค่ะนะักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการใช้คำบุพบทซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของเรื่องคำบุพบทแล้วนะคะอาทิตย์หน้าเราก็จะขึ้นเรื่องคำสันธานแล้วเอามาดูนะคะว่าการใช้คำบุพบทเราจะใช้อย่างไรบ้างจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ สามารถสรุปความรู้เรื่องคำบุพบทได้สามารถใช้คำบุพบทในการแต่งเรื่องได้ามาดูนะคะการใช้คำบุพบทบุพบทคือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยคเพื่อให้รู้ว่าคำหรือประโยคที่อยู่หลังคำบุพบทนั้นมีหน้าที่เกี่ยวข้อง กับคำหรือประโยคที่อยู่ข้างหน้าอย่างไรเช่น 1. บุตรของนายแดงเรียนเก่งมากคำว่าของเป็นคำบุพบทต,ต่อไป 2. เขาเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์คำว่าแห่งก็เป็นคำบุพบทข้อ3ฉันทำงานเพื่อเขาคำว่าเพื่อเป็นคำบุพบทข้อสี่ เขาเลี้ยงนกไว้สำหรับดูคำว่าสำหรับก็คือคำบุพบทนั่นเองเอต่อไปหน้าที่ของคำบุพบทหน้าที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะนำหน้าน้ำน้ำก็คือคำนามนี่ละค่ะตัวอ,อย่างหนึ่งหนังสือของบิดาหายคำว่าของเป็นคำบุพบท บิดาเป็นคำนามจะเห็นได้ว่าของจึงนำหน้านามคือบิดานั่นเองต่อไปข้อ2เขาไปกับเพื่อนคำว่ากับเป็นคำบุพบทเพื่อนเป็นคำนาม3นักเรียนอยู่ในห้องเรียนคำว่าในเป็นคำบุพบทห้องเป็นคำนามต่อไปข้อ2นนำหน้าคำสรรพนาม 1. น ปากกาของฉันอยู่ที่เขาคําว่าของเป็นคําบุพบทฉันเป็นคำสรรพนามคําว่าที่เป็นคําบุพบทคําว่าเขาเป็นคําสรรพนามข้อสองฉันคิดถึงท่านมากคําว่าถึงเป็นคําบุพบทท่านเป็นคําสรรพนามข้อสฉันจะอยู่ใกล้ๆเธอคําว่าใกล้เป็นคําบุพบท เธอเป็นคำสรรพนามต่อมานำหน้าคำกริยา 1. นึ่เขากินเพื่ออยู่คขาว่าเพื่อเป็นคำบุพบทอยู่เป็นคำกริยา 2. องเขาเก็บอาหารไว้สำหรับรับประทานสำหรับเป็นคำบุพบทรับประทานเป็นคำกริยา 3. ามเขาทำงานจนกระทั่งตายกระทั่งเป็นคำบุพบท ายเป็นคำกริยาข้อ 4. เขาพยายามใกล้สำเร็จแล้วเขาพยายามใกล้สำเร็จแล้วคาว่าใกล้เป็นคำบุพบทสำเร็จเป็นคำกริยาต่อมาข้อ5เขาอ,อยู่กันตามมีตามเกิดคาว่าตามเป็นคำบุพบทมีคือคำกริยาเกิดและ กิดก็เป็นคำกริยาอละโทษคะ่ะข้อ5นะคะเขาอยู่กันตามมีตามเกิดคำว่าตามเป็นคำบุพบทนำหน้ามีคือคำกริยาตามเป็นคำบุพบทนำหน้าคำว่าเกิดคือคำกริยาต่อไปนำหน้าคำวิเศษในที่นี้ตัวอย่างที่หนึ่งเขาทำสิ้นดี คำว่าสิ้นเป็นคำบุพบทดีเป็นคำวิเศษสองถ้าเขาพูดกันตามจริงแล้วเขาต้องมาหาฉันโดยเร็วคำว่าตามเป็นคำบุพบทจริงเป็นคำวิเศษต่อมาคำว่าโดยเป็นคำบุพบทคำว่าเร็วเป็นคำบุคำวิเศษแล้วก็นำหน้าประโยชเ์มันแต่นี้นำหน้าคำไปแล้วสิข้อ ข้อที่5จะนำหน้าประยุกต์ข้อที่ 1. เขายืนใกล้กับนายดำทำงานกับเป็นคำบุพบทนายดำทำงานก็คือหนึ่งประยุกต์ 2, เขามาตั้งแต่ชั้นตื่นนอนคำว่าตั้งแต่เป็นคำบุพบทชั้นตื่นนอนเป็นประยุกต์ 3. เขาให้รางวัลเฉพาะคนแต่งโครงได้ที่หนึ่งเฉพาะเป็นคำบุพบท คนแต่งโครงได้ที่หนึ่งเป็นคำเป็นประโยคต่อมานี่ข้อสเขาพูดเสียงดังกับคนตวาดเขาคาว่ากับเป็นคำบุพบทคนตวาดเขาเป็นประโยคอ่ามาดูซึ่งจากตัวอย่างทั้ง5ตัวอย่างเราก็ สามารถใช้คำบุพบทได้ถูกต้องและวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัด Google Form ให้ในักเรียนได้ตอบคำถามนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ